สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นมาอัปเดตตามเคยนะครับท่านประเด็นอะไรบ้างจะเนี่ยโอ้ยก็ทั้งเรื่องของอดีตนายกครับท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้จะมีการตัดสินนะครับท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งวันที่22พฤษภาคมนี้ครับท่านปมที่จะต้องชดใช้หรือไม่ชดใช้จำนำข้าวอะไรประมาณนี้35,000 ล้านนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านโดยผมมองว่าอย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยมองว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวฟันธงไปฟันธงมานี้ผิดแล้วก็ยับเยินนะครับท่านแต่ค่อนข้างเชื่อไปทางที่ไม่ต้องชดใช้เพราะอะไรจ๊ะเพราะว่ามีคนออกมาบอกนะครับท่านต้องชดใช้แน่ต้องชดใช้แน่และไอ้นี้มันจะชอบย้อนสอนนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นผมเลยต้องสวนเขานะครับท่านผู้ชมจะไปเก่งทางเดียวกันไม่ได้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันครับท่านนายกอิงได้ทำการเดินนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่เดินเท้าครับท่านเดินทางนั้นเนี่ยไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับท่านผู้ชมไปพบปะชาวบ้านครับท่านแล้วก็ได้มีการร้องเรียนอย่างนั้นการร้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนายกก็รับฟังหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยได้ไปตัดทุเรียนนะครับท่านผู้ชมไอ้ทุเรียนนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับท่านวันที่3ที่เป็นอะไรจ้าที่เป็นประเด็นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบางก็บอกนะเนี่ยบังอาจเหลือเกินกันเลยทีเดียวกูก็งงเฮ้ยทำไมมันบังอาจวะเนี่ยไอช่องอะไรสักช่องใน YouTube ไม่รู้กดเข้าไปฟัง ไอประเด็นที่ว่าขอสวนเจ้าของสวนหรือยังนะครับท่านผู้ชมที่ไปตัดทุเรียนอะไรประมาณนี้ผมก็สืบมาให้แล้วครับท่านโดยนายกอิงครับท่านอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ยมีมารยาทมากพอนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ามารยาทมากพอก็มีการขอแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าขอก็คงจะไม่ได้เว้ยเจ้าของสวนอนุมัติเองเลยครับท่านก็จบเหตุไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดับฝันนักร้องครับท่านที่ลือหึงนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการอะไรวะเนี่ยไปยื่นครับท่านร้องเรียนอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับปมตัดทุเรียนกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านกระแสข่าวลือหนาหูนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าหนูหาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวประเด็นไหนจ้าทักษิณจะหนีนะครับท่านผู้ชมทักษิณจะไม่รอดแล้ววันนั้นทักษิณจะต้องกลับคุกใหม่วันนี้เป็นอย่างไรต่อบ้างจ้าผมก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้ข่าวบ้าๆบอๆแบบนี้นะเนี่ยมันจะมีอีกนานแค่ไหนวะเนี่ยก็คร่าวๆนะครับท่านผู้ชมจากที่ผมคำนวณน่าจะมีราวๆถึงวันที่13มิถุนาก็คือวันที่13เดือนหน้านะครับท่านผู้ชมเพราะคนเหล่านี้นั้นเนี่ยมันต้องเลี้ยงกระแสไว้นะครับท่านเพื่ออะไรเจ้าเนี่ยปลอบประโลมสลิมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชากรบางส่วนครับท่านที่ไม่ถูกกับทักษิณไม่ชอบทักษิณอะไรประมาณนี้ให้เขาได้มีความหวังฮึดสู้ไปวันๆนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ยกตัวอย่างแบบผมนะครับท่านสมมุติมีรายการทีวีอะไรบางอย่างโทรเข้ามาเนี่ยคุณเนี่ยช่วยอะไรวะเนี่ยวิเคราะห์หน่อยทักษิณจะติดคุกไหม มันก็วิเคราะห์ได้2แบบ1ติดกับ1ไม่ติดไม่ต้องวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้เดาได้ครับท่าน1คือติด2คือไม่ติดนะเนี่ยแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมบอกว่าไม่ติดรายการเขาคงไม่เชิญนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดบอกติดแน่ละจ๊ะโอ้ยเดินสายออกรายการทีๆเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านบางคนนะเนี่ยอาจจะก่อร่างสร้างตัวได้เลยกันเลยทีเดียวกับเรื่องอะไรจ๊ะไปออกตามรายการต่างๆ หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจมันก็อีลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงอดีตอะไรวะเนี่ยคนเคยอยู่พรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่นะเนี่ยสำหรับเสแมวนะครับท่านผู้ชมเสแมวครับท่านพลดอนพัฒนาถาบุตรนะเนี่ยหลังจากใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินในการที่เริ่มออกมานะครับท่านผู้ชมนายกจะเป็นอย่างนั้นนายกจะเป็นอย่างนี้วันนี้มาเรื่องอะไรอีกจ้ามั่นใจฟันธงเอาละเว้ยเฮ้ยฟันธงเว้ยเฮ้ยขังคอกมึงอย่ายิ้มแล้วเนี่ยตอนนี้มีคู่แข่งแล้วฟันธงว่าอะไรจ้าฟันธงว่าเปลี่ยนนายกแน่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใครจะได้เป็นเหรอเนี่ยเขาก็ยังไม่ออกบอกมาแบบแน่ชัดนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดให้ผมเข้าใจในตัวผมเองนะครับท่าน สมมติว่าผมเป็นผู้ฟังนั้นเนี่ยผมก็ฟังประมาณว่าอนุทินชาญวีรกุลอาจจะต้องได้เป็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการตั้งคำถามครับท่านนายกเปลี่ยนตัวแน่ครับท่านเปลี่ยนหลายรอบหลายทางแล้วนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายยังไม่เปลี่ยนสักทีแต่วันนี้มันมาอีกแล้วนายกเปลี่ยนแน่เสแมวครับท่านคนเคยอยู่อนาคตใหม่หรือก้าวไกลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งฟันธงอีกไม่นานนะเนี่ยจะเปลี่ยนนายกแน่เพราะอะไรเจ้าเนี่ยศึกในนะเนี่ยระหว่างแดงกับน้ำเงินลบกันแบบแตกหักกันเลยทีเดียวแรงถึงขั้นยุบสภาอันนี้ผมขอฟันธงสักทีนะครับท่านผู้ชมฟันธงว่ายุบสภาแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านไม่เกินปี71นะถามทำไมไม่เกินปี71วะเพราะรู้สึกว่าอายุรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมจะครบรอบ4ปีครับท่านก็ปี70ฉะนั้นก่อนปี71นะครับท่านผู้ชม2571จะต้องมีการยุบสภาและถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่จริงนะครับท่านโอ้ยผมยอมปิดช่องเลยเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมันจะอยู่ถึงตอนนั้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนั้นต้องเลือกตั้งใหม่เอ้าสลิมได้เหยื่อเลยนะครับท่านผู้ชมไอช่องที่โดนตำรวจไปจับมาแล้วเนี่ยมันเอาอีกแล้วอดีตคนสนิททักษิณเดือดนะเนี่ยชี้ทักษิณทางรอดเดียวคือหนีไม่รู้ว่าจะหนีไปทำไมนะครับท่านผู้ชมโดยธนพรศรียางกูลครับท่านก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยไปอะไรวะไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอาจารย์อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วเขาก็สัมภาษณ์ทั้งสองคนเลยนะเนี่ยสำหรับพี่พิธีกร เฮ้ยคุณทักษิณจะหนีไหมจ๊ะคุณทักษิณจะหนีไหมจ๊ะเขาก็บอกอีกคนนึงครับท่านไม่ใช่ธนพรนี่ผมจำชื่อแกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ดังพอสมควรเลยคนนี้ไม่หนียังไงก็ไม่หนีเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้กลับมามันเนิ่นนานเหลือเกินแล้วตอนนี้อายุก็70กว่าแล้วที่สำคัญลูกเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้จะหนีไปทำไมนะครับท่านผู้ชมด้านธนพรศรียางกูลล่ะจ๊ะถ้าเกิดขังขอกหลงเข้ามาฟังนะครับท่านผู้ชม ในรายการนั้นนะเนี่ยอาจจะเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมสองคนนี้เนาะเนี่ยมันพูดสวนทางกับที่เราพูดวะเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่อาจารย์ธนพรอาจจะใช้แบบ โปรแกรมนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมดูไอ้พวกนักฟันธงไว้เฮ้ยมันไปทางซ้ายเป็นอย่างไรต่อไปทางขวานะครับท่านผู้ชมถูกแน่นอนเพราะไอ้นี่แม่งผิดหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ไอ้ตัวไหนครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าธนพรศรียางกูลนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาบอกแล้วเนี่ยผมยังหาเหตุผลไม่เจอเลยไม่เจอแม้แต่นิดเดียวเลยว่าทักษิณจะหนีไปทำไมแล้วทำไมถึงจะต้องหนีเอ้าเอาเป็นว่าถ้าเกิดร้ายแรงที่สุดนะเนี่ยต้องกลับไปติดคุกใหม่ตอนนี้พรบราชทัณฑ์หรืออะไรสักอย่างก็ออกมาแล้วอยู่ที่บ้านอย่างสบายใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ผมเติมให้นะครับท่านเอ้ยความหวังอันสูงสุดนะครับท่านของชาวสลิมยอดดอยทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมก็จะต้องเอ้ยสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวตอนนี้มันหวังอย่างเดียวนะครับท่านให้เป็นบุญตากูสักทีได้ไหมวะเนี่ยอุตส่าห์สู้กับมันมาตั้งแต่ปี48 49ยันมาถึงตอนนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้ายึดอำนาจก็แล้วนะเนี่ยรอบสองรอบยังกลับมาได้อีกมัน บาดตาบาดใจนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เห็นทักษิณอยู่ในคุกครับท่านแล้วการอยู่ชั้น14เหรอจ้ามันก็เหมือนกับการโดนกักขังแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ใช่อาจารย์นิววีรพัฒน์ยังคงถามหาเสรีพิสุทธิ์หรือหนูลีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหนูลีกับใครเจ้าเนี่ยหมองงครับท่านวันก่อนเสรีพิสุทธิ์แล้วก็หมองงถามใครคือหมองงวะน่าจะเป็นหมอวรงค์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหมองงเดินตรงไปครับท่านชย้ายสายตานะครับท่านผู้ชมซ้ายขวาแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเอ้าป้าเสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยหนูรีมาทำอะไรที่นี่เราบังเอิญมาพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโลกมันก็ช่างกลมเหลือเกินครับท่านก็ถูกแล้วถ้าโลกแบนมันไม่ได้เฮ้ยมาเจอกันโดยบังเอิญนะเนี่ยต่างคนก็ไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมต่างอาสาครับท่านไปชั้น14ชั้น15นั้นเนี่ยที่ห้องทักษิณอยู่ทีนี้ก็ได้มีการจับโป๊ะนะครับท่านผู้ชมเพราะผมไปสืบมาแล้วนะเนี่ยจากคนวงในเลยนะครับท่านเป็นแฟนคลับผมเฮ้ยพี่เป็นไม่ได้เหรอเนี่ยไอ้พวกนี้มันเข้าไปได้มันเข้าไปในฐานะอะไรเสรีพิสุทธิ์มันก็ไม่ได้เป็นอะไรว่าสสว่าลงยิ่งแล้วใหญ่เลยนะเนี่ยสสก็ไม่ได้เป็นเอ้าทำไมไม่ได้เป็นล่ะสอบตกไม่มีคนเลือกเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมโดยฟันธงนะครับท่านห้องที่ทักษิณอยู่นะเนี่ยเป็นห้องที่ล็อกกอนแล้วก็ปิดตายไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเข้าไปได้ยังไงก็เอ้ย scenario นี้น่าจะมีความหวังนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีรูปออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นไอ้หมอสลิมสักคนหนึ่งนะครับท่านอักษรย่อออ่างอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยไอ้นี้เป็นตำรวจเก่าด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พลตรีเหรียญทองไม่เกี่ยวนะครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยมันเป็นไอคนนี้หรือเปล่านะเนี่ยที่เข้าไปนอนในชั้น14แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดยใช้สิทธิตำรวจหรือไม่นะครับท่านแล้วก็ได้มีการถ่ายภาพออกมาที่สำคัญเหลือเกินกันเลยทีเดียวถ้าเกิดเราสังเกตไปในภาพนะครับท่านชั้น14ที่มันถ่ายออกมาเนี่ยทำไมบนเตียงถึงไม่มี คนไข้นะครับท่านผู้ชมเป็นไปได้หรือไม่ให้ไอ้ที่นอนโรงพยาบาลอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ป่วยจริงป่วยปลอมนะเนี่ยทำการถ่ายเช็ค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 ก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยช่วงนี้ชีวิตผมมีความสุขขึ้นเยอะนะครับท่านผู้ชมได้เห็นสลิมเรือดิ้นอย่างไม่หยุดหย่อนทุกวี่ทุกวันครับท่านก็สะใจเหลือเกิน ส่วนตอนนี้เป็นอะไรอีกบ้างไหมจ๊ะสำหรับใครจะเนี่ยนายกอิงก็ยังเป็นประเด็นดราม่านะครับท่านผู้ชมปมถือทุเรียนครับท่านบังอาจเบื่อเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยขออนุญาตชาวสวนทุเรียนเขาหรือยังเขาอนุมัติแล้วหรือยังเรื่องอะไรจังงบประมาณหรือเปล่าบอกไม่ใช่เนี่ยที่ไปตัดเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วทำไมถึงตัดไม่ขาดตั้งแต่รอบแรกทำไมต้องตัดทั้งสองครั้งนะครับท่านผู้ชมกูก็อยากจะสวนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนั่นมันแรงผู้หญิงครับท่านเอาก็ช่างกับมันไปก่อนเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถ้าจับทุเรียนนะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าตอนนี้ผมไป search ค้นหามาดูครับท่านอย่างที่ เมื่อวานท่านเห็นไปนะเนี่ยวันนี้น่าจะขึ้นรูปไม่ทันก็มีทั้งประยุทธ์ถือทุเรียนนะครับท่านผู้ชมทักษิณถือทุเรียนอุ๊งอิ๊งถือทุเรียนถือประมาณไหนจ้าถือแบบนี้ครับท่านแล้วก็ประคองไว้ตรงนี้มันก็เป็นท่า basic หรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่ามึงจะให้ถือทุเรียนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขี้หมูลาขี้หมาแห้งส่งผลให้ตอนนี้หม่องเท้งครับท่านเท้งเท้งถึงเท้งทั่วไทยนั้นเนี่ยเดือดแนะอุ๊งอิ๊งสิ่งที่ควรทำมากกว่าขายทุเรียนไร้ขายทุเรียนคือต้องเปิดตลาดใหม่ๆอย่าเพิ่งแค่จีนอะไรประมาณนี้หลังจากที่หม่องเท้งครับท่านได้ทำการลุยศรีราชาแล้วเนี่ยที่ชลบุรีทนไม่ได้เว้ยเฮ้ยนายกอิงไปจันทบุรีเราไปไหนกันดี ชลบุรีละกันครับท่านแวะร้านอาหารดังหลังขึ้นไปไม่ต้อนรับสสกิจอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยมองเท้งเคยออกมาลั่นครับท่านหน้าที่การซ่อมถนนเปลี่ยนหลอดไฟอะไรประมาณนี้ฉีดยุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่หน้าที่ของสสครับท่านแต่ก็งงเหลือเกินแล้วเนี่ยตอนลงไปพื้นที่ชลบุรีบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรสามารถประสานสสได้ก็ไม่รู้ว่าพังเพราะป่ากี่รอบแล้วนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนหนึ่งนี้ก็พังมาทีหนึ่งแล้วครับท่านน้ำกำลังท่วมแม่มึงเอ้ยเสลอโผล่หัวกระบาลไปไม่ช่วยไม่ว่าครับท่านบอกโอ้ช่วยไม่ได้นะเนี่ยเอ้าทำไมมึงไม่ช่วยแล้วมาทำไมเอาเรามาให้กำลังใจให้กำลังใจแบบไหนว่าแบบสบตานะครับท่านผู้ชมช่วยประชาชนชาวไทยแบบสบตาแล้วก็ช่วยพม่าแบบจัดเต็มฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อไปจ้า add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านหมึกอบน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมหมึกเบนโตก็มีครับท่าน150 บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ add ไลน์ Nut View Shop หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชมขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้ก็มีครับท่านห่อละ100ปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน 170 กรัม150 บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านรวมถึงทุกท่านที่สนับสนุนโดยการส่ง Super Thanks Super Sticker เข้ามานะครับท่านในการสนับสนุนช่องและก็ทุกท่านที่สแกน QR Code สนับสนุนมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งหนูลีทั้งหมอวรงค์นะเนี่ยอาจจะเข้าใจหัวอกกันและกันนะครับท่านผู้ชมแต่เสรีพิสุทธิ์หนูลีนะครับท่านแกก็ยังได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแกแค่ลาออกมานะเนี่ยแล้วก็มีคนมาถามเฮ้ยน้องหนูถามจริงๆนะเนี่ยหมอวรงค์อีกนานแค่ไหนทันชีวิตป้าหรือไม่นะเนี่ยที่ป้าจะได้เห็นก่อนที่จะรีบจุดๆไปในไม่ช้าหรืออีกนานก็ไม่อาจแน่ใจเอ้าป้าผัวลุงข้างบ้านอยากจะเห็นอะไรเจ้าเนี่ยอยากจะเห็นหมอวรงค์เป็นสสนะครับท่านผู้ชมก็ต้องช่วยเลือกกันด้วยครับท่านเลือกใครเจ้าเนี่ยเลือกหมอวรงค์ทีนี้ผมก็มานั่งนึกใหม่ว่าเฮ้ย เลือกมันก็มี2อย่างอีกนะเนี่ยเลือกอะไรบ้างจะเลือกที่จะเอากับเลือกที่จะไม่เอานะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ยังคง ติดค้างอยู่บนชั้น 14 นะครับท่านทักษิณลงมาจากชั้น 14 แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าหนูลีแล้วก็หมองงนะครับท่านผู้ชมเดินว่ายเดียนวนอยู่บนชั้น 14 ครับท่านก็เหนื่อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามเหนื่อยกับเรื่องอะไรจ้าเหนื่อยกับไอ้เรื่องแบบนี้นะครับท่านทำไมกูต้องเห็นข่าวบ้าๆบอๆแบบนี้ด้วยวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจครับท่านเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าว่าเนี่ยมีการเลือกตั้งซ่อมสกนะครับท่านสภากทมนะเนี่ยหนองจอกผลอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมก็สรุปว่า สังกัดพรรคเพื่อไทยชนะนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่ามันมีดราม่าเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยแต่เขาลงเหมือนกับว่าลงในนามอิสระนะครับท่านผู้ชมแต่ก็น่าจะอยู่สายเพื่อไทยทั้งคู่นะเนี่ยมีการใส่ตาโลโก้เพื่อไทยทั้งที่ไม่ได้อยู่เพื่อไทยเอาก็ว่ากันไปเฮ้ยที่จริงพรรคประชาชนควรจะชนะไม่ใช่หรอวะเนี่ยถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยนี่มันในกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมโอ้ยคะแนนทิ้งห่างอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านอันดับ1อันดับ2ก็น่าจะเป็นสายเพื่อไทยพรรคประชาชนเหรอจ๊ะเนี่ยโปรไฟล์ดีเหลือเกินอายุ27ปีครับท่านได้คะแนนไปหมื่นกว่าล่วงลงมาอยู่ที่อันดับ3นะครับท่านก็ติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยช่อพรรณิการ์เขาก็ออกมาบอกใช่นึกขึ้นได้แล้วเว้ยเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ที่เขาแพ้ก็เป็นกุศโลบายนะครับท่านผู้ชมกุศโลบายยังไงวะเนี่ยแพ้ให้แบบตายใจนะครับท่านผู้ชมให้พรรคต่อสู้นั้นเนี่ยให้คู่ต่อสู้ให้พรรคการเมืองอื่นๆดูแคลเราไปก่อนนะเนี่ยให้มันจับทางเราไม่ถูกนะด้วยการอะไรจ้าด้วยการที่เลือกตั้งชนะยากๆเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราจะมาเอาคืนตอนเลือกตั้งใหญ่อะไรประมาณนี้ให้พวกเขาขอยเคิมไม่ใช่เคิบเคิมนะครับท่านผู้ชมขอยเคิมไม่มีเคิบเคิมไปก่อนนั่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวบยอดทีเดียวฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าเชื่อมั่นเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเราต้องได้สส200 คนขึ้นอ่ะสักพักมาแล้วเว้ยเฮ้ย240สักพักตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นไปที่270สสแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ย เมื่อเราเชื่อว่าเราจะต้องได้สสเยอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะจับคนนั้นจับคนนี้หรือว่าจะเอาใครก็ได้นะเนี่ยพรรคไหนสักพรรคหนึ่งมาร่วมรัฐบาลเราจะได้มีสิทธิ์เลือกนะครับท่านผู้ชม มีสิทธิ์เลือกที่ว่านี้ถามพรรคอื่นๆหรือยังจ๊ะ ยังไม่มีการถามนะแล้วถ้าเกิดได้ต่ำกว่า200ล่ะจ๊ะสรยุทธ์สัมภาษณ์ เป็นฝ่ายค้านเลยค่ะฝ่ายค้านแน่นอนเลยค่ะและเขาก็ไม่เอาด้วยก็ได้มีประชากรทั้งหลายแห่ไปชื่นชมคุณช่อสุดยอดมากเลยนี่แหละไอดอลปังแอนเตอร์อีกคอมเมนต์2คอมเมนต์ล่ะจ๊ะเฮ้ยไม่คิดจะจัดตั้งรัฐบาลเลยเหรอวะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เรตติ้งทีวีตกลงอย่างน่าใจหายนะครับท่านผู้ชมคนจะดูน้อยลงเรื่อยๆไปครับท่านหลังจากนี้นะเนี่ยโดยอันนี้ก็มีมาเนิ่นนานแล้วนะครับท่านกระแสอะไรจ๊ะทีวีล่วงนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนช่อง3นะเนี่ยไปประมูลช่อง3 HD ช่อง3 SD แล้วก็ช่อง3 Family นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายน่าจะขายสัมปทานทิ้งไปหรือเปล่าวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหลือช่อง3 HD อย่างเดียวแล้วมันโยงมาถึงอะไรเจ้าเนี่ยโอ้ยให้กำลังใจกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครวะเนี่ยคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงครับท่านหลังจากมีอุดมการณ์แน่วแน่เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมร่วมสู้กับกำนันสุเทพครับท่านเดินไปเดินมาเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยปี57ปี58พุทธอิสระก็มาร่วมกับเขาด้วยนะเนี่ยวางกลวยกลางถนนขยับกลวยไม่ได้เอ้าถามทำไมขยับไม่ได้เอ้ยขยับกลวยมีเรื่องนะครับท่านผู้ชมกลวยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่าน ไปผวนผิดเป็นคอควายแล้วมันจะชิบหายกันใหญ่ก็ออกมาโอดท้อนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายก็แห่ให้กำลังใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอ๊อฟพงษ์พัฒน์ครับท่านเผชิญมรสุมนั่นเนี่ยรับสภาพแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ทีวีเนี่ยขาลงเหลือเกินนั่นเนี่ยสำหรับการผลิตคอนเทนต์หรือว่าหนังแล้วก็จะทำอย่างไรต่อไปดีนะเนี่ยคุณอ๊อฟตอนนี้ก็จะเดินหน้าผลิตคอนเทนต์นะเนี่ยออกทางสตรีมมิ่งก็คือน่าจะเป็นทางออนไลน์หลังจากเพิ่งสึกจากวัดป่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบอกว่าสมหวังแล้วนะเนี่ยอยากบวชตอนแก่แล้วก็ไม่นึกว่าจะได้บวชนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งแกเป็นโรคอะไรสักอย่างว่าจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม หลังจากแกหายแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับท่าน เชื่อเหลือเกินว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมนะครับท่านผู้ชมไอ้ผมก็นึกไม่ออกครับท่านเข้าไปทำกรรมทำเวรอะไรไว้ก็ไม่น่าจะมีอาจจะเป็นการคิดไปเองหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมายอมรับครับท่านเฮ้ยเรตติ้งดีแต่ว่าอะไรวะเนี่ยคนดูมันก็น้อยลงเรื่อยๆบางทีนะเนี่ยเงินไม่มีไม่ใช่ว่าแกไม่มีเบี้ยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะครับท่านเงินไม่มีในที่นี้น่าจะหมายถึงอะไรวะเนี่ยสปอนเซอร์นะครับท่านผู้ชมสปอนเซอร์ไม่ค่อยเข้าก็ต้องติดตามต่อไปโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคุณนกสินใจต้องอัปเดตหน่อยนะครับท่านหลังจากที่ไม่กี่เดือนก่อนหรือว่าปลายปีที่แล้ววะเนี่ยปัญหาคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมแบกรับไม่ไหวครับท่านจำใจต้องปิดค่ายผลิตละครหรือเปล่าวะแต่ว่าชื่อค่ายจำได้แม่นเพราะว่าชื่อมหานิยมเมตตามหานิยมนะครับท่านผู้ชม ย้ายไปทำไปทำมาสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้ากลับมาเปิดใหม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นักข่าวก็ไปถามนะเนี่ยคุณนกสินใจเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยคุณนกเล่นละครเรื่องอะไรแล้วว่าดงดอกเหมยไม่ใช่เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วนะเนี่ยเล่นบทเป็นลูกสะใภ้คนเล็กตอนอะไรสักอย่างหนึ่งได้มีประชากรหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยมันบังอาจเหลือเกินเลยทีเดียวมาบอกว่าเนี่ยหน้าแก่เกินบทอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยนกสินใจก็ท้อครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านโดยเช็คข่าวหน่อยเมื่อวานอ้าวเจอแล้วของหัวไทยรัฐครับท่านคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงครับท่านยอมรับช่วงนี้นะเนี่ยทีวีมันอยู่ในขาลงเรื่อยๆเลยแล้วเฮ้ยทำแล้วก็เหนื่อยนะครับท่านผู้ชมเงินไม่มีเรตติ้งดีแต่ก็ขายไม่ได้ครับท่าน เรตติ้งดีคนดูก็ต้องเยอะหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยละครหลายเรื่องก็เรตติ้งดีนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่ค่อยแน่ใจครับท่านเพราะอะไรจ้ะเนี่ยไม่ค่อยได้ดูทีวีเท่าไหร่แล้วนะครับท่าน ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวครับท่านเผชิญมรสุมอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากเพิ่งไปรับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้ก็ต้อง ไม่รู้ว่าต้องจับตามองพันผือนะครับท่านผู้ชมส่วนสุดารัตน์เกยุราพันธ์เหรอจ๊ะก็ยังคงออกมาประกาศลั่นยืนยันนะครับท่านผู้ชมยังไงฉันก็จะต้องเป็นฝ่ายค้านแน่นอนประชากรทั้งหลายวางใจได้ไม่มีทางที่จะไปร่วมรัฐบาลเด็ดขาดนะครับท่านพอผมฟังตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็มานั่งนึก เขาต้องเชิญหรือเปล่าวะเนี่ยถามเชิญอะไรเจ้าเนี่ยเชิญให้มาเป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเขาไม่เชิญก็ไม่มีสิทธิ์เป็นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ใช่เรื่องนี้ลืมไม่ได้สุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมออกมาบอกแล้วเนี่ยตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการเมืองคนดีคนไม่ดีอะไรวะเนี่ยพรรคเทพพรรคมารเนี่ยร่วมกับเผด็จการได้อย่างไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้ล่ะจ๊ะก่อนที่จะมีพรรคไทยสร้างไทยเกิดอะไรขึ้น นายอุตตมะสาวนายนครับท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์สนอะไรวะสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับท่านผู้ชมโดยนายอุตตมครับท่านแล้วก็นายสนธิรัตน์นั่นเนี่ยเฮ้ยแต่ก่อนเคยเป็นหัวหน้าประชาอะไรวะพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมเดินไปแล้วเดินไปถามเดินไปไหนเดินไปสู่ขอประยุทธ์นะครับท่านให้ช่วยอะไรวะเนี่ยมาลงเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเขาสุดท้ายก็ลาออกมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็แว่วๆมาครับท่านหลายสำนักก็ลงนะเนี่ยดิวไม่ลงตัวสุดท้ายหญิงหน่อยต้องแยกทางสมคิดนะครับท่านกับนายอุตตมะกับนายสนธิรัตน์อะไรประมาณนี้แยกกันไปก็เป็นที่มาของพรรคไทยสร้างไทยโอ้ยก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือต่อนะครับท่านผู้ชม ประกาศลั่นยืนยันยังไงดิฉันก็เป็นฝ่ายค้านแน่นอนค่ะขอให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยยังยึดมั่นในพรรคไทยสร้างไทยเราในเรื่องการสรรหาตัวผู้สมัครเราจะทำให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆฟันธงอะไรว่าไม่ใช่ฟันธงยืนยันหนักแน่นไม่ร่วมรัฐบาลอย่างเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าเพราะเขาไม่ชวนเอ้ไม่ใช่โอ๊ยตายแล้วเพราะว่าอะไรดีวะ เพราะว่าเขาไม่ชวนอะไรก็น่าจะใช่นะครับท่านเฮ้ยแต่แบบสุดารัตน์นั้นเนี่ยถึงชวนก็ไม่ไปหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่นายกอิงนะครับท่านผู้ชมต้อนรับประธานาธิบดีอินโดนีเซียครับท่านเยือนไทยในรอบ20ปีนั้นเนี่ยยกระดับกระชับมิตรสัมพันธ์ครับท่าน75ปีสลิมเดือดรับไม่ได้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมวะเนี่ยเฮ้ยทั้งอาเขายิ่งลักษณ์ชินวัตรทั้งพ่อเขานั่นเนี่ยทักษิณชินวัตรเราก็ไล่ออกไปได้แล้วทั้งสองครั้งสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะลูกสาวได้กลับมาเป็นนายกนะเนี่ยโอ้ย ผมไม่รู้ว่าจะคิดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเลยต้องสวมครับท่านเป็นวิญญาณสลิมแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมคงจะต้องเจ็บใจหรือเปล่าว่านึกไม่ออกเพราะไม่เคยเป็นสลิมนะครับท่านผู้ชมส่วนม็อบคปท.ครับท่านมันเหนือความคาดหมายนะเนี่ยตอนนี้ดาวปลาใสแทบไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ละคนเปิดออกมาผมยังไม่รู้เลยมันคือใครนะครับท่านผู้ชมไอ้ big name ที่ ขึ้นเวทีนะครับท่านคนก็โอ้ยยังไม่ค่อยมาเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ถึงกับขั้นเอาอะไรวะเนี่ยเอ้ยสมณะหรือว่าอะไรวะเนี่ยพวกนักบวชนะครับท่านผู้ชมนักบวชมาทำอะไรจ้ะเนี่ยนักบวชมาปราศัยนะครับท่านฟังทางธรรมอะไรประมาณนี้บนไหนจ้ะเนี่ยบนเวทีคปท.ถ้าเกิดจำไม่ผิดว่ามันทำแบบนั้นเพื่ออะไรจ๊ะเฮ้ยไม่รู้ว่าเพื่อเลี้ยงกระแสหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากกระแสข่าวลือหนาหูนะเนี่ยว่าวันนี้ซึ่งยังไม่มีว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า 10 โมงเช้าครับท่านจะมีการไล่รื้อถอนเวทีจากเทศกิจนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายยังไม่มีและเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยที่ตอนนี้อาจจะส่งพวกนักบวชครับท่านขึ้นไปพูดอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดมึงจะปิดถนนไม่ปิดถนนนี่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับท่านแต่ถ้าเกิดจะปิดถนนเนี่ยมึงควรจะมีคนสัก 1,000-2,000 คนให้มาเรียกว่าม็อบหน่อยได้ไหมเพราะว่าพจนานุกรมบอกออกมานะครับท่านม็อบ ความหมายก็คือการรวมตัวของกลุ่มคนกลุ่มใหญ่นะครับท่านผู้ชมบาบาว่ากันไปแล้วนี้ล่ะจ๊ะนี่มันกับผีชิ้นดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทำผือดีครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนส่วนพรรคประชาชนรอบหน้าจะต้องแลนสไลด์นะครับท่านยิ่งใหญ่ครับท่านกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งประชาชนและเชื่อมั่นพรรคประชาชนต่อไปนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน